ครับสวัสดีบรรยากาศตอนเช้านะครับก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ มาเบิงมาหน้าธรรมชาตินะครับมาถ่ายวิดีโอ ธรรมชาติให้พี่น้องได้เบิงนะครับอยู่ตรงไฮ่ตรงนานะครับอยู่ตรงหน้า ช่วงนี้เขาก็กำลังท้องกำลังม่านอากาศก็กำลังเปลี่ยนนะครับคือ ปลายฝนต้นหนาวนะครับแบ่งฝนแบ่งร้อนนะครับ ก็เดือนตุลานะครับ <coughs> เดือนตุลานี่ <coughs> เขาก็สิม่าน เขาสีม่านนะครับเนาะนะครับกำลังท้องนะครับกำลังท้อง บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับตรงไฮ่ทงหน้าธรรมชาติธรรมชาติครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ บรรยากาศสูดอากาศ อันบริสุทธิ์ ธรรมชาติทงไฮ่ทงนาครับ ครับ ก็มาเห็นเขาแล้วก็ปลื้มใจ แล้วก็ดีใจนะครับ ดีใจจังใด ว่าติก็เห็นเขางามนะครับปีนี้ฝนดีเขาก็งาม <coughs> หน้าก็บ่แม่นหน้าน้ำคลองน้ำหน้าก็บ่ได้ติดชลประทานนะครับก็น้ำฝนน้ำฟ้านะครับฝนฟ้าเพิ่นก็ ปีนี้เพิ่นก็ ตกดีครับเข้าน้ำก็ เข้าก็งาม เพราะว่าได้น้ำเต็มที่นะครับ ฟ้าฝนเพิ่นดีนะครับการเฮ็ดนานะครับ สมัยซุมื้อนี่ก็เฮ็ดง่าย เฮ็ดบ่พอมื้อก็แล้วนะครับการเฮ็ดนาทุกมื้อบ่คือสมัย30-40ปีขึ้นหลังนะครับ30ปี40ปีขึ้นหลังก็สิโอ้ขั้นตอนหลายนะครับการเฮ็ดนานี่ก็ได้ นะครับไหนสิตกกล้า นะครับไหนสิตกกล้าสามตาสี่ตาจังซี้นะครับตกกล้าแล้วก็ มาลกกล้าจงตกกล้าไว้เป็นเดือนได้เดือนหนึ่งก็มาลก คันเกินเดือนไป มันก็สิบังนะครับเขาก็สิบ่ใครแพ้นะครับก็ต้องเดือนหนึ่งพอดีนะครับโบราณเพิ่นว่าการตกกล้านี่เดือนหนึ่งพอดีลกมาดำนะครับโอ้ยส่วนสีดำนะครับพี่น้องเขาไถหุดเอาคุ้ยนะครับไถ นะครับขึ้นโคกขึ้นป่าหาต้องแอกหา แนวมาเฮ็ดขาดเฮ็ดไถไปพุ่นแล้วนะครับพี่น้องนะครับสมัยก่อนนี่ลำบาก แต่ว่าก็ม่วน แต่ว่าก็มีความสุขนะครับเพราะว่าคนก็ บ่ได้ไปกรุงไปไทยบ่ได้ไปหาเงินหาทองทางอื่นนะครับส่วนมากก็ได้อยู่นำพ่อนำแม่อยู่กับบ้านกับเรือน นะครับ ค่ำมาแลงมาก็สิคนหลายนะครับก็เลย ดำนาด้วยคนนะครับซึ่งเทคโนโลยีมันบ่ทันถึงนะครับแต่ตะกี้เทคโนโลยีมันอาจสิบ่ บ่ทันสมัยนะครับก็ต้องใส่แรงงานคนใส่ งัวควายไถนานะครับ ดำนาก็สิดำอยู่เป็นเดือนพุ่นเด้ตะกี้นะครับพี่น้องดำอยู่เป็นเดือนกันเลย นะครับกว่าจะแล้ว นะครับ คันมาถึงเดือนตุลาก็ถอกคือกันท้องคือกันนะครับข้าวก็เลย นะครับแต่ว่า ก่อนสิเกี่ยวข้าวนี่เพิ่นก็มีกรรมวิธีนะครับกรรมวิธี นี่คือการ เทลาน หรือว่าเอา ขี้งัวขี้ควายจั่งซี้มาลาด เฮ็ดลานนะครับถากลานเป็นแปลนแล้วก็เอาขี้งัวขี้ควายผสมกับน้ำยำให้เข้ากันแล้วก็มาลาด นะครับห้างคอยหาบเข้าขึ้นไปใส่เด้คันมันแห้งแล้วห้างคอยหาบเข้าขึ้นไปใส่ นะครับ หาบขึ้นไปใส่ตีปง นะครับมีคำเว้าคำว่า ก่อนสิลงดำก่อนสิลงดำนานี่ก่อนสิลงเฮ็ดนานี่เพิ่นมีตะแหกนะครับนำหัวไร่ไปนาเพิ่นสิมีตะแหกอยู่นำโพน เพิ่นก็สิเลี้ยงตะแหกนะครับก่อนสิลงปักลงดำก็มีคำเว้า นะครับมีคำว่า นะครับปักต้นนี้ปักต้นนี้ปักต้นนี้เพิ่นสิมีคำว่านะครับพี่น้องโบราณเพิ่น มี คำว่านะครับก่อนที่ลงเกี่ยวเด้บัดนี้ก่อนที่ลงเกี่ยวเพิ่นก็มีคำว่าอีกเด้พี่น้องนะครับก่อนที่ลงเกี่ยวก็มีคำเว้าอีก นะครับมีคำเว้า เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวต้นข้าวอิหยังเพิ่นก็สิว่าไปเนาะอย่าให้เจ็บอย่าให้ปวดอิหยังเพิ่น เต็มยุ้งเต็มสางนะครับ คำเว้าคำว่า เกี่ยวแล้วก็หาบขึ้นล้อมขึ้นลานนะครับลานก็ลานขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะ นะครับ ขึ้นลานก็เฮ็ด ล้อมซั่นตั่วเฮ็ดล้อมล้อมผู้ใดงาม ลางคนเฮ็ดล้อมงามๆก็พู้นนอนแยงนอนเบิ่งมานอนนาเด้พี่น้องสมัยตะกี้นอนนา เฝ้าล้อมข้าว เนี่ยครับเฮ็ดเหล่าโทไว้กลางพู้นแหล้ว นะครับส่วนสิตีได้ก็หามืออีกเด้ หามือนะครับวันใดวันฟูวันจม มันบ่เฮ็ดวันจมมันเฮ็ดแต่วันฟูนะครับก่อนสิตีข้าว ก่อนสิตีข้าวเพิ่นก็มี เหล้าไหไก่โตเพิ่นเด้ครับพี่น้องนะครับก่อนสิตีก่อนสิฟาดข้าวเป็นออกมาเป็นเมล็ด เป็นเม็ดนะครับเม็ดข้าว เม็ดข้าวเปียกนี่ก่อนสิตีเป็นปงมีผู้เฒ่าโอ้ขั้นตอนหลายครับสมัยโบราณนี่ ปง ตีบัดที่นี่ตีอยู่เป็นนอนตีนะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มห่างคนตีข้าวตึ๊บตึ๊บตึ๊บนอนนาฟังเสียงกันตีข้าวก็ตีเสียงกันหน้านั่นตีหน้านี่ตีเสร็จแล้วนะครับนอนนาก็ดี นะครับโอ้ นะครับก็ ตั้งซุมื้อนี่ก็ เอาข้าวปลูกพันธุ์ใดล้วนแล้วสมัยซุมื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาข้าวปลูกพันธุ์ใดเห็นเด้ ตีข้าวแล้วแล้วก็หารถมาเอาขึ้นนะครับ บ่แม่นตีธรรมดาเด้ ตีปึ๊บปึ๊บ มัดหนึ่งนี่ ฟ้อนหนึ่งนี่สิตีเจ็ดเทื่อแปดเทื่อพุ้นเด้ จั่งสิดึกถิ่ม ดึกถิ่มไปก็มีซุมผู้หญิงนะครับ ซุมคุณแม่คุณเอื้อยนั่นน่ะ เพิ่นก็ตีข้าวสนุวันต่อไปนะครับ ตัดหัว ตัดตอก สั่นเอาข้าวอยู่หัว อยู่ตอกอะ ลง สั่นเอา แล้วก็เอาไม้ยาวๆ มาตีฟาดปึ๊บปึ๊บลงไปนะครับ หลังจากเสร็จจากการตีข้าวแล้วก็เอารถมาใส่ จ้างรถมาเอาขึ้นเล้า จ้างรถเขาเจ้าก็บ่ได้จ้างด้วยเงินดอก ส่วนมากเขาเจ้าก็สิเอาข้าวนะครับ เอาข้าวให้รถนะครับ เอาข้าวให้เจ้าของรถนะครับ ก่อนที่ขึ้นเล้าก็มีการ มีแนวไปบูชาหน้าเล้าอีกเด้พี่น้อง บูชาหน้าเล้าอีกนะครับ มีต้นอิหยังล่ะ เทียน ธูปเทียน แล้วก็ต้นเจ็ดลิน ใบเจ็ดลิน ดอกเจ็ดลินนะครับ ดอกคูน ดอกยอ ต้นใบยอจั่งซี้นะ ใบคูน ใบยอนะครับ ใบยมไปแล้วนะครับ เพิ่นก็มีคำเว้าอีกเด้ ก่อนสิเอาเข้าเล้า <coughs> ก่อนสิเอาเข้าเล้าบ่แม่นธรรมดาเด้นะครับ เพิ่นต้องมีครูมีค่าย มีคำเว้าคำจา เอาเข้าในเล้านะครับ แล้วก็มีก่อนที่เปิดเล้าก็ต้อง เพิ่นก็ต้องบูชาซะก่อนนะครับ ใบเจ็ดลินนี่แหละ ดอกเจ็ดลิน ต้นเจ็ดลิน ใบเจ็ดลิน ดอกคูน ใบคูน ใบยอ ใบยมนี่แหละ ธูปเทียน นั่นแหละเพิ่นเฮ็ดนะครับ กรรมวิธีของผู้เฒ่าโบราณนะครับ เอาเข้าเล้าแล้วบ่แม่นสิเปิดมาสีเลยเด้ครับ บัดยามสี ยามสิเอาสีมากินต้องมีมื้อปงอีกเด้ครับ มื้อปงข้าว เอาข้าวออกเล้านี่ต้องมีมื้ออีกนะครับ มีมื้ออีกนะครับ ก่อนที่ออกสีนะครับ บ่แม่นสิเอาออกมาได้เลยนะครับ โบราณนี่นะครับ โอ้ยเนาะ กับกรรมวิธีนะครับ แต่ว่าสมัยซุมื้อนี่รวบรัดตัดตอนไปหมดนะครับ ต่างกันฟ้ากับดินเลยนะครับ ซุมื้อนี่การเฮ็ดนา รถพร้อมไป ไปหว่านถ่าซั่นเด้ หว่านคราวเดียว เคียงหว่านปืดคราวเดียว หว่านเสร็จรถมาปั่น นา 10 กว่าไร่นี่บ่พอชั่วโมง ประมาณชั่วโมงนี่แหละครับ แล้วเสร็จบักดองๆ เลยครับ แล้วเสร็จเลยนะครับ บ่โดนจักเม็ดนะครับ ซุมื้อนี้นะครับ สีก็บ่ได้เอามือเกี่ยวคือสมัยแต่ก่อนนี่นะครับ <coughs> การเกี่ยวข้าว รถนะครับ ใช้รถปั่นคราวเดียวนะครับ นา 10 กว่าไร่นี่บ่พอ 2 ชั่วโมงดอกครับพี่น้อง แต่ว่าใช้เงินไร่ละ 600 นี่ ไร่ละ 800 900 นี่ ไปจั่งซั้นเด้นะครับ ซุมื้อเนาะครับเนาะ มันทันสมัยแตกต่างกันหลายครับ เทคโนโลยีนะครับ สมัยก่อน คนรุ่นก่อน คนรุ่นก่อน 30-40 ปีขึ้นหลัง ใช้เงิน 50 ตังค์ เงินบาทนะครับ 30-40 ปี แต่ว่าสมัยซุมื้อนี่ จ้างซะ เงินบาทเห็นถิ่มอยู่หนทาง คนก็บ่อยากบายเอานะครับ <coughs> ต้องไปเด็กน้อยไปโรงเรียนเนี่ย ต้อง 20 30 50 บาทพุ้นเด้ จั่งค่อยเอาซุมื้อนี่ 5 บาท 10 บาท มันบ่อยากบายส่ำเด้เด็กน้อยนะครับ <coughs> เป็นจั่งซั้น มันแตกต่างกันหลาย แล้วการ <coughs> เทคโนโลยีก็เข้ามานะครับ เทคโนโลยีเข้ามาแทนนะครับ มันก็แตกต่างกันนะครับ ความไว เฮ็ดไวนะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้เศรษฐกิจมันก็ต้องใช้หลายอย่าง หาอยู่หากินแต่ละวันแต่ละเดือน แต่ละวันนี่ก็คือตื่นขึ้นมาหาเข้าร้านค้า หาแกง หาแนวอยู่แนวกิน ซื้อเอาอย่างเดียว บ่ว่าพริก พริกป่น เกลือ พริก ข้าวคั่วอิหยัง บ่มีการตำนะครับ บ่มีการตำ ซื้ออย่างเดียวซุมื้อนี้นะครับ บักหุ่งแม่นสิย้อยยำยางอยู่ข้างเฮือน ก็บ่ตำกินครับพี่น้อง ต้องซื้อ เพิ่นว่าซื้อมันจั่งแซ่บ เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้ คนสมัยเทคโนโลยี สมัยเงินเป็นใหญ่เด้ซุมื้อนี้ มันเป็นจั่งซั้นนะครับ มันเป็นจั่งซั้น แตกต่างกันหลายนะครับ นะ ปลาแดกปลาร้านี่ก็ต้องซื้ออย่างเดียว น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าซื้ออย่างเดียว สมัยแต่กี้ โอ้ย เฮ็ดเอา <coughs> นั่นนะครับพี่น้อง มันแตกต่างกันบ่ครับ แตกต่างกันหลายครับพี่น้องนะครับ อ้าว ก็มีเท่านี้แหละครับ ความสุข เว้าความเก่าความหลังสู่ฟังนะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัด หันใจลึกๆ ครับ หันใจเข้าลึกๆ สูบอากาศเข้าลึกๆ แล้วก็กั้นไว้ แล้วค่อยปล่อยออกนะครับ ทำให้ปอดเราแข็งแรงนะครับ ธรรมชาติครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ